สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหนซีซั่นสามนะคะ เราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะคะ น้องหนิงอยากจะขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่มอบกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะคะสำหรับรายการสวยไปไหนของเรานะคะ และวันนี้นะคะน้องหนิงก็จะพาทุกท่านมาดูอีกวิสาหกิจหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจนั่นก็คือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกลือสมุนไพรลาดใหญ่แม่กลองนั่นเองนะคะ ที่นี่เขาเด่นดังในเรื่องของการทำสปาเกลือแช่เท้านั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมพร้อมๆกับน้องหนิงเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงชนะนายพ่ายเป็นบ่าวสักครู่เดียวค่ะ กติกาเกมในวันนี้คือเราต้องทายใจตากล้องอ่าในการเรียงสีผลิตภัณฑ์นะคะที่มีอยู่นะคะ
ตัก
ถ้าใครเรียงสีได้ถูกต้องก็เป็นผู้ชนะไปนะ
ใช่ชนะอยู่แล้วเพราะว่าคบกับตากล้องมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ่า
Okay.
หนึ่งสองสามเชิญเริ่มก่อนนะคะ
Okay.
จะมีโอกาสทั้งหมดห้าครั้งนะคะ
ห้าอะไรเหรอ โอ้โห
ใช่ อ่ะ อ่ะ
ผิด
อืมอืม
ผิด ผิดอ่ะยังโอเค
ขอแยกยัง
อ่ะ
ขอแยกดิ ขอแยก
อ่า ผิด คำสุดท้ายแล้วนะ อ่า อ่า
อ่ะ
ผิด
โอเค แพ้แล้วหนึ่ง
ถูกไหมคะ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ เอ๊ะผิดค่ะ คุณมีโอกาสเพียงสองครั้งเท่านั้นนะคะ ผิดค่ะ
แบะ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 ด้วยค่ะเมื่อกี้ฉันก็ไม่ทันดูตอนคุณเขียนเลยอะอันนี้ได้เงินรางวัลกี่บาทคะเนี่ย
ห้าบาทค่ะ
ทั้งๆที่เราต้องเก็บขยะนะคะ แต่ว่าเราทำเหมือนเราได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทเลยค่ะ ถูก
ผิดค่ะ
อี พี สุดท้ายนะคะ เรามาทำประโยชน์ร่วมกัน แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะคะ นะคะ หินมาสำหรับมีแต่ขี้หมานะคะก้อนหิน ตากล้องคะตาไม่ดีนะคะคุณไปเปลี่ยนเลนใหม่นะคะ จริงๆก็ใช้มือเก็บเสร็จไปแล้วนะ เออเลิศอยู่เด้อชิ้นใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกลือสมุนไพรลาดใหญ่แม่กลองมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องหนิงนั่งอยู่กับพี่ปุ๋ยสวัสดีพี่ปุ๋ยค่ะ ความเป็นมาเป็นไปของวิสาหกิจชุมชนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่ปุ๋ย
ก็คือตำบลลาดใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ ส่วนมากมีอาชีพทำนาเกลืออยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกในกลุ่มของเราก็คือมาจากคนที่มีอาชีพทำนาเกลือมารวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
สืบเนื่องมาจากปัญหาของเกลือมันมีราคาตกต่ำ มันก็เลยเกิดมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกลือสมุนไพรนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ มีการพัฒนาสูตรของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เข้ามา
จ้ะ จ้ะ
มาถามในพื้นที่เราว่าในกลุ่มพื้นที่เราเนี่ย อาชีพการทำนาเกลือ แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราที่มันก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย มันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกลือไหม เราก็เลยบอกเขาไปว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับว่าเกลือมีราคาตกต่ำแล้วจะทำยังไงให้เกลือเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เหมือนได้โจทย์ไป แล้วก็ไปเออเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ไหม ก็ทำมาเป็นหลายๆสูตรออกมาให้เราต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
พอต่อยอดเสร็จเราก็เข้าสู่กระบวนการไปทำให้มันถูกต้อง ก็คือหนึ่งมีอาคารโรงผลิตจดหมายเลขจดแจ้ง
ค่ะ
แล้วก็เข้า โอท็อป แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้ากับหน่วยงานต่างๆ พัฒนาเรื่อยๆขึ้นมาจนมีผลิตภัณฑ์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีมหาวิทยาลัยต่างๆเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมมาสอนหรือว่ามาให้ความรู้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับ
อืม
บรรจุภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วพี่ปุ๋ยทำตรงนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
เป็นวิสาหกิจชุมชนมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อื
อืม
มเกือบจะสิบปีแล้วเหมือนกัน
ก็ก็เกือบแต่อันนี้เป็นรุ่นหลังที่เข้ามาแต่ส่วน
อ๋อ
รุ่นแรกก็คือจะเป็นรุ่นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่มีอาชีพทำนาเกลืออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็
ค่ะ
ก่อตั้งกันขึ้นมา
แล้วทำไม ถึงต้องมาเป็นเกลือแช่เท้าทำไมไม่เอาเกลือไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นทำไมถึงคิดเป็นตัวนี้ขึ้นมาคะ
มันเหมือนกับการเริ่มและลองเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ว่าเราทำไปแล้วเนี่ย มันจะตอบโจทย์ลูกค้าไหม มันจะใช้ได้จริงไหมแต่ก่อนที่เราจะจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราลองทำตัวนี้ขึ้นมา เราก็เอาไปให้เขาลองใช้ก่อน
ค่ะ
ว่ามันเห็นผลจริงไหม ใช้ได้จริงไหม ก็ลองจากคนในชุมชนเรานี่แหละ ลองจากคนแก่ หรือว่าคนที่มีปัญหาตรงจุดกับ ที่ต้องใช้เกลือเช็ดเท้าเช่น
อืม
เอ่อ คนมีส้นเท้าแตก มีกลิ่นเท้า คนที่มีปัญหาอันเนี้ยใช้เขาก็จะบอกว่าใช้ได้จริงๆนะเขานั่งยองไม่ได้เขาก็นั่งยองได้แต่ก็คือไม่ได้ใช้ปุ๊บแล้วมันหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันค่อยๆดีขึ้นมันก็ใช้ตามเวลาของมันว่าลองสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือน
ค่ะ อืม แล้วอา อาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรแช่ประมาณกี่ครั้งอะคะ?
ถ้าเป็นแรกๆอ่ะปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเราเลยนะบางทีอ่ะสามารถทำได้ทุกวันแต่ก็คือจะใช้เวลาว่างของเราก็คือไม่จำเป็นจะต้องแบบไปนั่งแช่อย่างเงี้ยก็คือใช้ช่วงกินข้าวดูหนังหรือว่านั่งเพลินๆเราก็แช่ได้
อืม อืม อืม
แล้วมันก็จะมีเทคนิคของมันว่าแช่ยังไงให้เห็นผล
อืม
ก็คือเกลือเนี่ยเราจะใช้แช่ในน้ำอุณหภูมิที่เราทนได้เพราะว่าน้ำอุณหภูมิร้อนแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ ต้องแช่ในน้ำร้อนใช่ไหมคะ?
ใช่คือน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นที่เราทนได้นะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนี่ยปริมาณตามที่เราชอบเลยแต่เราอ่ะจะไม่รอให้เกลือละลายนะบางคนเขาก็จะตีเป็นแบบเป็นน้ำเกลือแล้วค่อยแช่แต่เราอ่ะพอใส่เกลือไปแล้วอ่ะเราแช่เลย
อืม ค่ะค่ะ ก็แช่ได้เลย
และแต่การแช่ของเราอ่ะก็คือเราต้องไปยืนไปเหยียบเกลือก่อน
อื
แล้วก็ทำให้เกลือพวกนี้เม็ดเกลือจะเป็นการกดจุดใต้ฝ่าเท้าเพราะพวกเส้นกระเพาะลำไส้อะไรพวกนี้มันจะอยู่ใต้ฝ่าเท้ามันก็จะช่วยผ่อนคลาย
ม อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วพอเกลือละลายเราก็แช่ต่อไป ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อเป็นการผ่อนคลายเพราะว่าในเกลือของเราเนี่ยมันจะมีผสมกลิ่นอโรมากลิ่นสมุนไพรเพื่อช่วยเป็นการผ่อนคลายไปด้วย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดอะคะ?
กลิ่นที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นพฤกษาพฤกษาก็จะขายดีที่สุดจะเป็นตอบโจทย์ของพวกวัยรุ่นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพฤกษาแต่ส่วนมากคนที่มีอายุก็จะเป็นพวกกลิ่นตะไคร้กลิ่นสมุนไพร
อื ม ค่ะ พี่ปุ๋ยคะ ตัว ตัวเกลือกับตัวดอกเกลือนี่มันต่างกันยังไงอะคะ?
ต่างกันค่ะ คือดอกเกลือนะคะ มันจะเป็นเกลือแร่ก่อนที่ว่าจะได้เป็นเกลือ ดอกเกลือเนี่ยเขาจะลอยอยู่ผิวน้ำ จะเป็นเกลือที่สะอาด จะไม่แตะดิน
ค่ะ ค่ะ
ความเค็มดีกรีจะไม่ถึงตกผลึกเป็นเกลือเม็ด เราจะใช้วิธีการช้อนขึ้นมา
อืม
ตัวนี้จะเป็นเค็มอมหวาน แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในเกลือใช่ค่ะแล้วสรรพคุณของดอกเกลือมันใช้ได้หลายอย่าง
ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือดอก
ก็คือตั้งแต่สมัยโบราณอ่ะ การใช้ชีวิตประจำวันของคนเราก็ใช้ดอกเกลือ ไม่ว่าจะเป็น
อาบนำอา
อาบน้้ำบ้วนปากแปรงฟัน มีปัญหาสุขภาพกิน
อืมค่ะค่ะ
หรือว่าอกหักร้องไห้ตาบวมก็ใช้ได้นะ
อา
เอาดอกเกลือไปละลายน้ำอุ่น แล้วก็เอาสำลีชุบ
ประคบ
สำลีชุบน้ำมันขึ้นมา แล้วก็นอนโปะตา
อ๋อ อื
มันจะช่วยลดอาการปูดบวมอักเสบแดง
ม อา
คนก็ว่าเอ้ยไม่ได้ร้องไห้มา อะไรอย่างเงี้ย
อา ต้องมีติดแล้ว
อืม มันเป็นทริคนิดนึงก็มี
พี่ปุ๋ยคะ แล้วปกติเกลือเรามีขั้นตอนในการตากนานแค่ไหนถึงจะเอามาแปรรูปหรือบริโภคได้อะคะ?
ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะเป็นเกลือเนี่ยมันต้องมีกระบวนการทำนาก่อน การเตรียมนาเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเริ่มเริ่มเตรียมแล้วก็
นี่คือ นี่คือช่วงเริ่มเตรียม
เริ่มเตรียมเริ่มเตรียมเตรียมก็คือไม่ว่าจะเป็นกิ่งนาขุดนาให้เรียบร้อย
อา
แล้วก็ดันน้ำเข้านาตักน้ำ
ค่ะ ค่ะ
จนไปถึงช่วงมกรากุมภาก็จะได้เกลือเกลือแรกของเราก็จะเป็นดอกเกลือ ดอกเกลือก็คือจะอาศัยสายลมแสงแดดเขาก็จะลอยขึ้นมานะแดดไม่ดีลมไม่ดีเขาก็จะไม่ลอยขึ้นมา
อืม อืม อืม
ก็ถ้าวันไหนแดดดีลมดีก็จะไปดูว่าช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะไปช้อนกันขึ้นมา
อ๋อค่ะ
แต่ส่วนจะมาเป็นเม็ดเกลือก็คือชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนเขาก็ไม่นั่งนับวันเวลากันหรอกเขาจะเรียกเป็นแดด เขาก็นับยี่สิบแดด
กว่ามันจะมาเป็นตัวเกลือเนี่ยเขาใช้อะไรในการในการตากอะคะ
น้ำเค็ม น้ำทะเล
น้ำเค็มใช่ไหมอ๋อ
ดูดเข้ามาแล้วก็ตาก แล้วเขาก็วัดดีกรีให้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คอยให้มันได้ยี่สิบแดด
อ๋อ อืม
โดยการตกผลึก
อื ม
ตกผลึกเสร็จก็จะเป็นการรื้อเกลือ รื้อเกลือก็จะแบบมีคนแบบไปแขกกันอะรื้อไปรื้อไปกระทุงแล้วก็เอาเกลือขึ้น
แล้วแล้วอย่างนี้มันมีวิธีการทำความสะอาดยังไงก่อนนำมาบริโภคอะคะ
ส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เมื่อเราเอาขึ้นแล้วเราจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ เมื่อพ่อค้าคนกลางรับซื้อส่วนใหญ่เขาจะไปเข้ากระบวนการโรงงาน ก่อนจะเข้ากระบวนการโรงงานน่ะมันจะต้องไปผ่านกระบวนการล้างเกลือของโรงงานอยู่แล้ว
อืม
เกลือเค็มมันต้องล้างน้ำเค็ม
อืม แล้วทีนี้น้องหนิงจะมาถามเรื่องของราคาค่ะ
ถ้าเกิดเป็นไซส์ปกติที่ขายอยู่เลยนะ ก็จะเป็นไซส์นี้
ค่ะ ค่ะ
จะวางทั่วไปตามร้านของฝากหรือว่าจุดแสดงงานต่างๆที่เราไปก็ราคาปลีกก็อยู่หน้าร้านที่หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นราคาส่งก็คืออย่างร้านขายของฝากร้านนี้ให้เราไปส่งเราก็จะคิดราคาส่งเขาอยู่ที่แปดสิบบาท
จ้ะ อืมอืม
แต่ถ้าเป็นลูกค้าใช้ประจำแบบว่าใช้อยู่ต่อเนื่องเขาก็จะสั่งเป็นกิโลเพื่อว่าประหยัดเพราะว่าทุกอย่างมันแพงแพคเกจจิ้งมันแพง
อืม ก็คือตามออเดอร์ตามออเดอร์
ตามออเดอร์ใช่
ถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งหนึ่งกิโลก็จะใส่เป็นถุงอ่าเป็นแพ็คอ่า
เป็นแพ็คแพ็กเกจเป็นถุงไปให้
ไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัว packaging ไป
ใช่ หรือว่าเขาระบุมาก็ได้ค่ะว่าหนูอยากได้เป็นซอง
อ
ซองแบืบฉีกแล้วก็เทเลยครั้งหนึ่งก็มี
ม อืมอืมอืม
หรือว่าอยากได้เป็นกระปุกพลาสติกเล็กๆ ไปเปิดแล้วเทครั้งหนึ่งก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากตัวเกลือแช่เท้าแล้วพี่ปุ๋ยมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่อยากจะแนะนำบ้างไหมคะ
ก็จะมีเกลือขัดผิวอะค่ะ เกลือขัดผิวก็จะมีทั้งสี่สูตร
ค่ะ
ก็จะมีสูตรขมิ้น
ก็คือนี่
นม ใบบัวบก แล้วก็ธนาคา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกลือขัดผิวเนี่ยจะทำมาจากดอกเกลือ มันจะมีแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็สรรพคุณของเกลือเนี่ยเขาจะดูดสารพิษออกจากผิว
อืม
ด้วย ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเราอะกระจ่างใส แต่ถามว่ามันไม่ได้ขาวแบบผิดธรรมชาตินะ มันจะค่อยๆใสขึ้นตามธรรมชาติตามสภาพผิวของเรา
จ้ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดกลิ่นกาย แล้วก็ตรงไหนที่เรามีปัญหาดำด้าน ข้อศอก เข่าตะตุ่ม หลังคอ
จ้ะ
รักแร้ขาหนีบ แล้วก็เอาไปพอกไว้
แล้วถ้าแล้วถ้ามีดำจุดอื่นที่ไม่ใช่ที่พี่ปุ๋ยพูดมาทำทำไงคะ
ถ้าทนแสบก็ใช้ได้
โอ๊ย แล้วเกลือตัวเกลือแช่เท้าเนี่ยค่ะเข้าสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ของปตทได้ยังไงคะ
น่าจะเป็นการไปออกร้านแล้วก็ไปประชุมต่างๆเวลามีโครงการแบบเชิญเราไปประชุมว่ามีประชุมของอันนี้เราก็ไปแล้วเราก็เอาผลิตภัณฑ์ของเราไป
ค่ะ อ่า
ด้วยกันหลายๆกลุ่มอย่างกลุ่มนี้เขาเอาผลิตภัณฑ์อันนี้อันนี้ไปเราก็เอาไปแล้วก็เลือกขึ้นมาอย่างโอท็อปมันจะมีกระจายแบบหลายสินค้าอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยซ้ำกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกของกินแต่พวกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็จะน้อย
ค่ะ
เราก็เลยน่าจะได้รับเลือกเข้าไปในตรงนี้
อืมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมและสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อทางทางไหนได้บ้างคะพี่ปุ๋ย
ก็สามารถโทรมาได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะศูนย์
เก้าเก้าสี่สองสี่แปดหกหกแปด ค่ะ Facebook ก็ขึ้นว่าลาดใหญ่ Herb Soft ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้น้องหนิงต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆนะคะที่มอบความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับสวย อี พี หน้าจะไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สายขึ้นก่อน
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
โอเค
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อยู่ที่ไหนอะ
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
อ่านอ่านไปเลยตามเนี้ย เดี๋ยวขึ้นให้ก่อน ดาดาดีดำละดำดำแดดเดียวดาดาดีดำมาดำดำแดดเดียวดำมาจนเกือบจะเขียวภูมิใจอย่างเดียวที่เกิดมา ดำ โชคดีที่เกิดมาดำเห็นคนแล้วจำคนดำแม่นดี เดินผ่านมายังมองดูสิ แล้วอย่างนี้ไม่ภูมิใจได้ไง ที่เกิดมาดำมาดำดำแดดเดียว ทางมาลายถ้าไม่ได้สีดำแล้วคนจะข้ามถนนได้อย่างไร คนขาวจะสวยเด่นยังไงถ้าไม่มีใครมีคนตัวดำอาขาวได้เพราะดำมาเด่นได้เพราะดำอ่ะท่อนหนึ่ง ไป
ดดดดีดดำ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 เด็ดเด็ด
โอเค คบคบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลลักเล่ชุนละมุนก็พอจะอดทนไหว มารักก็เธอจนเกินทนใจ ใจมันจะตกปาก สิบสี่ ปล่อยตังปีนี้แล้วเลยไปแต่งอีน้อย ปีไหนตัวฉันก็ยอม
ใครกำลังมองหาเกลือแช่เท้าหรือผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ของชุมชน สามารถมาซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนเกลือสมุนไพรลาดใหญ่ จังหวัดสมุทรสงคราม และนอกจากนี้ยังสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชนผ่าน สอง ช่องทางได้คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ และ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท ซึ่งจะมีสินค้าชุมชนภายใต้โครงการให้เลือกชมเลือกช็อปมากมาย ลองไปดูนะ รับรองไม่ผิดหวังจ้า